พ่อเคยบอกไว้ให้ใช้เงินอย่างเห็นค่า เมื่อได้เงินมาให้เอามาเก็บไว้บ้าง อย่าฟุ่มเฟือยนักเราต้องเดินผ่าน
เทศบาลตำบล Huaiyod โดยนายธวัชชัย วรพงศ์พัฒน์นายกเทศมนตรี ขอเชิญพี่น้องประชาชนทุกกลุ่ม ทุกเพศทุกวัย สมัครเป็นสมาชิกกองทุนสวัสดิการชุมชน เทศบาลตำบล Huaiyod ด้วยการร่วมสร้างกองบุญร่วมกัน เพื่อสังคมที่น่าอยู่ กองทุนพร้อมดูแลท่านดุจญาติมิตร หากท่านเป็นสมาชิกครบ หก เดือน จะได้รับสวัสดิการตลอดชีวิตดังนี้ สวัสดิการด้านการเกิด กรณีสมาชิกคลอดบุตร รับเงินขวัญถุงเด็ก ห้าร้อย บาท ไม่เกิน สอง คน รับสวัสดิการเยี่ยมไข้มารดาคืนละ หนึ่งร้อย บาท แต่ไม่เกิน ห้าร้อย บาทต่อครั้ง สวัสดิการด้านสุขภาพ กรณีเจ็บป่วย ได้รับค่านอนโรงพยาบาลคืนละ สองร้อย บาท ไม่เกิน หกร้อย บาทต่อครั้ง และไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อปี กรณีสุขภาพดีทุกรอบ ห้า ปีไม่เจ็บป่วย รับของขวัญจากกองทุน สวัสดิการกรณีเสียชีวิต รับเงินสงเคราะห์ศพตามอายุการเป็นสมาชิกดังนี้ สมาชิกออมครบ หก เดือน รับเงิน สองพัน บาท ออมครบ หนึ่ง ปี รับเงิน สองพันห้าร้อย บาท ออมครบ สาม ปี รับเงิน สามพัน บาท และสมาชิกออมครบ ห้า ปีขึ้นไป รับเงิน ห้าพัน บาท สำหรับหลักฐานการสมัครประกอบด้วย สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หนึ่ง ฉบับ สำเนาทะเบียนบ้าน หนึ่ง ฉบับ เงินสัจจะล่วงหน้า สาม เดือน เก้าสิบ บาท ค่าธรรมเนียมแรกข้าว ยี่สิบ บาท สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลตำบล Huaiyod โทร ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สอง สาม ศูนย์ สอง หรือศูนย์ประสานงานชุมชนทุกชุมชน และกลุ่มพัฒนาสตรีเทศบาลตำบล Huaiyod อย่าลืมมาสร้างกองบุญร่วมกันเพื่อสังคมที่น่าอยู่และชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนตลอดไป
ออมในวันนี้เพื่อวันที่ดีข้างหน้า จงอย่ารอช้าออมเงินให้ได้ทุกวัน ไม่มีวันหรอก ถ้ามีมากแล้วเราก็ต้องมาช่วยกันทุกๆวันวันละน้อยค่อยๆเก็บไป